นอนไหมคะ นอนแล้ว เอ เอ หนูตื่นแต่เช้า แม่เพิ่นมามื้อเช้านี่ แม่เพิ่นมาฮอด เพิ่นตื่นพอดี เอ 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 มือไกวเปล ที่จริงอ่ะ เขานอนกับเราก็ได้ แต่ว่ามันนานแหม มันต้องแบบใช้เวลาให้เขาเล่นนานเกินไป ถ้าเฮาใส่อู่สิมันก็นอนไว นอนไวเขาก็มีเวลาพักผ่อนหลาย มือไกวเปล ให้จิตมีเพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย เมตตาต่อย <laughs> น้องเพชร อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนก็ต่างคนต่างความคิดก็คอมเมนต์มาได้ ก็ไม่ต้องว่ากันนะคะ พวกเราแบบอยู่ด้วยกัน ช่องยายแตนนี่ ช่องน้องเพชรน้องพลอยก็รักกันนะคะ พี่น้อง รักกันดีกว่าซังกันเด้อ พอคนไหนแล้วก็เดินหนีแค่นั้นแหละ <laughs> บางคนเขาก็อยากคอมเมนต์อะไร ความคิดคนมันไม่เหมือนกัน บางคนเขาคอมเมนต์เข้ามาเพื่อที่จะคุยกับเรา เพราะว่าเขาเคยหยอกกับเราอย่างเงี้ย แต่ว่าใน รับเครื่องนั้นให้หน่อย รับตาฝนให้หน่อย ตาฝน อูคือต่ำลง ต่ำลงเนาะบัดนี้ จ้า ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว จ้า เอาบ่ เออ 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 โอเค อ๋อ ให้เลยไฟแดงมันบ่ โอ้ จ้า จ้า โอเค โอเค เดี๋ยวโทรบอก เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า พ่อ อู้ เจ้าต่ำลง ต่ำลง แต่ว่าหลานหลับแล้วล่ะ ทำไมไม่เข้า อรวรรณ ทำไมไม่เข้าศูนย์เด็กเล็กล่ะคะ เขาจะเรียนรู้มากกว่านี้ ยังค่ะ ยังให้เด็กอยู่กับยายก่อน พ่อกับแม่เขาก่อน พอถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาแล้วจะเอาเข้าค่ะ เด็ก ข้อยสิเว้าให้เด้อ เด็กน้อยเนี่ย แม่นสิเอาเข้าช้าเข้าเร็ว ถ้าเขาสมองเขาไปในทางที่ใด เขาจะไปแบบนั้นเลย ลูก ผู้ลูก บ่ เจ้าเห็นบ่ เด็กน้อย เด็กน้อยเกิดอยู่นำบ้านเฮาน่ะ พ่อแม่จนบ่มีเงินสิให้ลูกเรียน แต่ว่าสมองเขานี่สุดยอด อ่านหนังสือในโรงเรียนในหยังนี่ เก่ง เก่งกว่าหมู่ เก่งกว่าคนบางคนอีก อันนี้เด็กน้อย ลูกข่อยเด้อ ข่อยเว้าให้ฟัง ลูกข่อยสองคน สมองบ่ได้เก่งระดับอยู่ห้อง ABC อยู่ห้องแบบ 1 2 3 ลูกข่อยสิอยู่ประมาณกลางๆ กับปลายๆ เขาสิบ่ได้เก่ง บัดนี้ เฮาก็บ่ได้ว่าสิเอาลูกเฮาเป็นแบบใด แล้วแต่เด็กน้อย เดี๋ยวเฮา พอเขาสมองเขาใหญ่ รับรู้เข้าไปเรื่อยๆ รับรู้เข้าไปเรื่อยๆ แล้วเขาสิเก่งของเขาอีก แล้วเฮาก็จั่งเอาส่วนอื่นเข้ามาทับทับทับเขา ให้เขาใหญ่ก่อน รู้เรื่องก่อน แต่ตอนเนี้ยยายกับตายังบ่มีอิหยังเฮ็ด ก็เลยสิเอาหลานอยู่ก่อน อยู่กับพ่อกับแม่เขาซะก่อน จั่งใดก็สิได้เรียนคักๆ แต่ว่าเด็กน้อยหมู่เนี่ย รู้เลย รับรู้เลยว่าเขาสมองดี เนี่ย เขาอาจจะมีต้นทุนของเขาในสมองที่เกิดกลับมากับเขาเนี่ย ที่เกิดมากับเขาเนี่ย รับรองว่าเขาเด็กน้อยสองคนนี่ฉลาดมาก นี่ เอา ข่อยโทรหาลุงวิทย์ไปวะ พอถึงเวลาก็จะเอาเข้าเองค่ะ ลุงวิทย์ อันพ่อฝนลาวถ่าอยู่หม่องบ้านเข็งเด้อ เลยไฟแดงไปจักหน่อย เลยไฟแดงไปจัก 100 เมตรนี่ล่ะ อยู่ซ้ายมือเฮานี่ล่ะ อันมันได้โล 2 ขีดแล้วว่ากัน มันโลหนึ่งก็ 200 เองแหละ ให้ลาวจัก 300 ก็พอดอก เอาไกลจังได๋ ข่อยคือบอกน้องอาร์ตอยู่ เอ้า ลืมติน้องอาร์ต โอ้ย เว้าเลยคือหยังเจ้านี่ <laughs> เออ ข่อยบอกน้องอาร์ตแล้วเด้ซั่นเนาะ โอเค ลาวถ่าอยู่ ลาวขี่มอไซค์ยืนอยู่ข้างทางดอก เลยไฟแดงไปบ้านเข็งน่ะ จ้ะ จ้ะ ถ้าได้ฮอดอยู่ ลุงวิทย์ว่าข่อยกายแล้ว
กาย โอ้ย บ่ไปนำเด้อ
แบบนั้นจรวดแล้วเนาะ
บ่ได้อีหลอกแล้ว
พอมาเอานี่ขึ้นอีก เออ เอาผู้นี้ไปนอนก่อน ลูดลง น้องพลอยมาขึ้นอู่กับตาเร็ว
พลอยเอ้ย มาขึ้นอู่แล้วลูก พลอยจ๋า มาลูก เอเอมา ตาไปเอเอเร็ว
โอ้ย นมเต็มปากลูกข่อยอยู่
เรียบร้อย
เออ อยากนอนแล้ว อันอยากนอนเพิ่น
ขึ้นเลยนะ
งี่เง่าโลดเพิ่นผู้นี้
ขออนุญาตครับ เอาเปลหลานขึ้นอีกหน่อยนะ
อีหลานแล้วแม่เอาเดี๋ยวตาเอานอนเด้อ เดี๋ยวเอาน้องไปนอนก่อน
มาลูกมา อืด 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 อุ้ย ลูกสาวใครวะ นะ ลูกสาวแม่แอนมาเนี่ย ลูกสาวพ่อบอยไหมเนี่ย ใช่ไหมคะ เอา ใครได้กล้วยได้ไหมล่ะ นั่นได้กล้วยอยู่กับรับหรอกที่นี่ ตากล้วยจังน้อยกัน โอ้ย เสียงอนแห้งเนาะ มาใส่หลับเลย เนี่ยนะ นอนกัน
มันจะพอ 3 นาที ตาใกล้สิหลับแล้ว ไม่ได้กินข้าว ยายกินมะม่วง หนูนอนเถอะ
ไปยืนตรงนั้นนะ
จ้า อ่ะ จ้า จ้า นอนนะ กินมะม่วงหนูก็นอน นอนได้ เอ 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 พ่อกับแม่เขาอยากให้ลูกอยู่ซะก่อน บ่ทันได้ให้เรียน คือบางคนน่ะ พ่อแม่ก็ต้องทำงาน ก็ต้องเอาลูกไปเข้าโรงเรียนเพื่อที่จะ เวลามันไม่ค่อยมี แม่นบ่ล่ะ เพื่อหาเงินหาคำ บาดนี้เฮานี่มีเวลาอยู่ เอาลูกเอาหลานอยู่จั่งซี้นะ ก็เลยเอาซะก่อน กะว่าจัก 3 ขวบจั่งสิเอาเข้าไป อันนี้น้องก็หัวแต่ได้ 2 ขวบ อันนั้นหนึ่งเนาะ 2 ขวบ 4 เดือน บ่เป็นหยัง ก็อยู่นำพ่อนำแม่ซะก่อน อยู่นำยายก่อนพี่น้อง ให้เขาเว้าลาวนำข่อยก่อน ไปโรงเรียนเขาเว้าไทยเด้ เขาเว้าฝรั่งเด้ เจ้าว่าบ่ <laughs> บางคนก็สิว่า แม่ใหญ่นี่เว้าหยังก็บ่ได้ มีแต่ว่ามันบ่แม่นเด้ มันอยู่ในสิ่งแวดล้อม อยู่ในครอบครัวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เจ้าเบิ่งฟังดีๆ เด้อ บางคนด้อยโอกาส แต่ว่าสมองดีมาก อยากเรียนก็ไม่ได้เรียน บางคนพ่อแม่มีทุกอย่างให้เรียน แต่ลูกก็ยังเกเรเหมือนเดิม มันอยู่กับสิ่งแวดล้อมของแต่ละครอบครัว เนี่ย ข่อยว่าจั่งใดลูกหลานข่อยก็เป็นหมอลำคือคักคือเก่า นอกจากเราแบบเขาในตัวเขาเองอะไม่อยากเป็น เขาอาจจะเห็นตอนที่เราหาเงินได้ เขาอาจจะอยากเป็นเหมือนเราก็ได้ เห็นบ่ หรือ ต่ำลง ต่ำลง เป็นไงพลอย โอ้ ถูกต่ำลง ต่ำลงอีก ต่ำลง ต่ำลง ตาเอ้ย อู้ต่ำ <laughs> ทั้งอยากหลับ ทั้งกินบักม่วง ทั้งยิ้ม เห็นยายเนี่ย มึงเจ้าเบิ่งนะ มึงเจ้าเบิ่งหลานข่อย <laughs> ทั้งยิ้ม ทั้งกินบักม่วง ทั้งอยากนอน <laughs> นี่แหละค่ะ ความสุขของเรา ความสุขของบ้านนี้ นี่ค่ะ เอ้ย ความสุขของเราแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกัน ชึบ แม่เขาก็ พ่อเขาก็อยากให้ <laughs> ไม่ต้องหัวเราะเจ๊พลอย นอนเลย <laughs>
โอ้ย ดมดอกกัน โอ้ย ดมดอกกัน เอา เดี๋ยวสั้นนี่ยังนี่ พลอย พลอยก็สิมักขี้เล่น ไอ้เพชรน่ะจะจริงจัง เพชรจะเป็นคนแบบไม่พูด แต่ว่า <coughs> ทำเลย แต่เพชรนี่ขี้เล่น ไม่ได้จุดจะสั่ง ไม่ได้จุดจะขา พูด พูด พูดอย่าง โอ้ย ตาเอ้ย ไม่รอดหรอก เดี๋ยว เอาไหม เอาไหม เขาต้องไปปลูกค้างคุณ ลงมา ลงมาไหม นั่งนี่ก่อน นั่งนี่ก่อน
มามี
ฮะ ปลูกที่ใหม่ เพราะว่าตรงนี้มันใกล้
เออ มันใกล้พูด
เออ มันใกล้ นี่ทางนี้
มันใกล้ ก็แกะขา
เออ ก็เลยขาพลอย เอาสูงๆ เลยเนาะ มา เอาแบบสูงๆ เลย มาเลย
พลอยขึ้นเอง
นอนขึ้นเองเหรอ อาจจะขึ้นเองเหรอ ขึ้นเองได้เหรอ
ไม่ขึ้นเอง
อ่ะ ยายจะบอกก่อน บอก ยายจ๋า
จ๋า
อย่าทะเลาะกัน รักกันนะ
รักกันนะ
ในช่อง
ในช่อง
พลอยเพชร
พลอยเพชร
เดี๋ยวหนูนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ข้อยคิดว่าเฮาสอนเขาแบบใด เขาก็คงสิได้แบบนั้นอยู่นั่นล่ะพี่น้อง แบบได้ดีอยู่นั่นล่ะ เฮาก็สิพยายามสอนเขาให้เป็นคนดีของสังคมไปซะละ เหมือนพ่อกับแม่เขานั่นแหละ นั่นบ่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเกิดมาในชาติกำเนิดเขามาจากไหน แต่ว่าเราสามารถสอนเขาได้ แต่ตอนนี้เรามาเป็นลูกของแอนบอยแล้วก็น่าจะหาสิ่งดีๆ ให้เขา น้องอาร์ตน่ะ น้องอาร์ตน่ะ ข้อยเอาน้องอาร์ตเข้าโรงเรียน 5 ปี เข้าไปอนุบาล 6 ปี แล้วก็เข้า ป.1 ไปเลย <laughs> น้องอาร์ต คือเรามีเวลาอยู่กับลูก อาร์ตกับแอน แอนน่ะ แอนเอาเข้าแต่ 2 ปี 2 ปี 2 ปีครึ่ง เอาแอนเข้าโรงเรียน 2 ปีครึ่ง เพราะว่ายายมีภาระต้อง แม่นี่มีภาระคือต้องทำงาน ไม่มีเวลาเอาลูก น้องแอนน่ะ ไม่มีเวลา เพราะว่าต้องทำกับข้าวให้คนงาน เพราะว่าอยู่กับปู่กับย่า มานี่ก็เลยเอาลูกไปเข้าโรงเรียนก่อน ก่อนวัย น้องแอนน่ะสิใช้เงินหลายกว่าอาร์ต อนุบาลอยู่กับนวลน่ะ ทั้งกิจกรรมทั้งทุกอย่าง แล้วที่นี่พอน้องอาร์ตมานี่ก็เลยแบบ เรามีเวลาได้บัดนี้ ตอนนั้นเรายังลำบาก แต่พอมาได้น้องอาร์ตเนี่ย เออ อะไรมันก็ดีๆ ขึ้น ก็เริ่มสิมีอะไรที่ดีๆ มีอยู่มีกินมีอะไรแล้วจั่งซี้นะ แล้วก็เอาลูกไว้นำลาวได้ เฮาสามารถเลี้ยงลูก เพราะว่าแอนไปโรงเรียน เราก็เอาอาร์ต แล้วก็ทำงานบ้านไปด้วย แม่นบ่ล่ะ อยู่กับปู่กับย่าก็เฮ็ดไปได้ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเก่งกว่ากันนะ ก็ดูอาร์ตกับแอนก็ประมาณเท่าๆ กันอยู่เด้ แต่ว่าน้องอ้ายเขาก็มีความคิดที่ดีๆ แบบ เออ ก็อย่างที่เราสอนเขาน่ะแหมพี่น้อง แม่นบ่ เจ้าว่าบ่ อันเนี้ย ยายกับตาจะมีเวลาคือ แอนจะถามก่อน บอยจะถามก่อนว่าแม่ มีเวลาเอาเด็กน้อยบ่ ถ้ามีก็จะเพิ่งเอาเข้าไป เพราะว่ารอให้มันโตกว่านี้หน่อยนึง เว้าซื่อๆ ซะ ให้มันล้างดากเจ้าของเป็นก่อนจั่งซี้นะ จั่งเอาไป แม่นบ่ มีความข่อยว่าบ่ สมองเขาก็นี่แหละ ให้เขาเรียนรู้ไปกับเรานี่แหละ เรียนรู้ทุกอย่าง ปู่ย่าตายายเราก็พาเขาเอิ้นอยู่ไหม อันนี้ก็ย่า อันนี้ก็ปู่ อันนี้ก็พ่อ อันนี้ก็แม่ เขาก็พูดได้ ตอนนี้แม่นไปโรงเรียน เพิ่นก็สิเบิ่งให้ส่ำใดล่ะ ก็แค่ 4 โมงก็เลิก ก็โรงเรียนก็เลิกแล้ว 3 โมง 4 โมง ไปตอนเช้าก็ 2 โมงตั้งแต่ เนี่ย จั่งซี้ ข้อยยังมีเวลาเบิ่งหลายเด้ มีเวลาดูแล้วก็หาหนังสือ ซุมื้อนี่มันพัฒนาการมันอิหยังมันหลาย มันเร็ว เทคโนโลยีมันหลาย เจ้าสิว่าหยัง ข้อยบ่ทันได้สอน เขาสอนข้อยแล้วเดี๋ยวนี้ เขาสามารถกดปิดเปิดโทรศัพท์ข้อยได้แล้ว กดแล้วก็เล่น YouTube ได้แล้ว ซึ่งข้อยไม่ได้สอน นี่ เขาดูในโทรทัศน์ เขาดูโทรทัศน์แล้วเขาก็มาเฮ็ดเอง นี่คือเด็กน้อยสมัยใหม่พี่น้อง เงิดอีหลี สมัยแต่เฮาบ่ทันได้มีดอกจั่งซี้ แล้วเขาก็เปิดกล้องถ่ายรูป ฮู้จักว่ากดไปกล้องหม่องใด โอ้ย เก่ง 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 เด็กน้อยสองคน กับเด็กน้อยทั่วไปซุมื้อนี้คือกัน เห็นแบบเขาวิวัฒนาการเก่งอีหลี บ่คือสมัยแต่เฮาดอก บ่ต้องห่วงเขา ข้อยว่า หลับแล้ว เรียบร้อยแล้ว <laughs> หลับง่าย หลับแล้วเรียบร้อย มันก็อีกอย่างหนึ่ง เด็กน้อย คือเฮาว่าล่ะ เฮาเก่ง เก่งอยู่บ้านนอก บ่คือเก่งในเมือง แม่นอีหลี เด็กน้อยบ้านนอกเฮาว่าเก่งๆ เก่งๆ แต่ก็อยู่กับสมองคนแหม เด็กน้อยบ้านห้วยเตย นักเรียนน้อยหน่อย แต่ว่าไปสอบศรีกระนวนติดหมด แต่เด็กน้อยในเมือง ไปสอบบางคนก็ติด บางคนก็ไม่ติด มันอยู่กับสิ่งแวดล้อม มันอยู่กับตัวเขานั่นแหละพี่น้อง ตัวของคนนั่นแหละ แต่ข้อยไปเรียนอยู่ในห้องนำหมู่ ข้อยก็บ่ได้ที่หนึ่งนำหมู่เทื่อเด้ นักเรียนมีอยู่ 15 คน ข้อยได้ที่ 10